เวลาที่มันมีความคิดผ่านเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย แต่รู้สึกว่ามีความใสราวกับอากาศว่างกำลังดูฝุ่นนะที่มันปลิวผ่านอากาศ โดยไม่แคร์ว่าฝุ่นจะมาไม่หยุดหรือว่าฝุ่นจะมามากฝุ่นจะมาน้อยนะบางทีฝุ่นเหมือนหายไปเหลือแต่อากาศใสๆเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนี่ตรงนี้ตราบใดที่เราทำไว้ในใจนะว่าจิตมีจิตเสมอกันกับอากาศว่าง มีจิตเสมอกันกับอากาศธาตุ สิ่งใด ที่มันปนเข้ามาในอากาศว่าง นะจะเป็นฝุ่นทรายหรือจะเป็นของสกปรกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อากาศว่างไม่เคยแคร์ อากาศว่าง มันไม่รับไว้ มันไม่สนใจ เนี่ยถ้าจิตมีความเสมอกันกับอากาศว่างได้ แล้วเห็นแม้ว่ามาเท่าไหนหายเท่านั้น บางวูบเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามีตัวเป็นผู้พิจารณา มันก็จะรู้สึกว่าอัตตาของความเป็นผู้ปฏิบัติมันกลับมา แต่จังหวะไหนนาทีใด เอาแบบที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้เนี่ย พวกเธอจงทำจิตให้มีความเสมอกันกับอากาศเถิด ทำให้เหมือนเสมอกันกับธาตุทั้งปวง เวลาที่มันเสมอกันกับอากาศธาตุมีผลลัพธ์อย่างไร มันมีผลคืออากาศมันไม่เคยแคร์นะ ว่าตัวเองเนี่ยจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมอากาศว่างเนี่ยมันไม่เคยแคร์นะว่าตัวเราจะได้ดีหรือไม่ได้ดี อากาศว่างเนี่ยไม่เคยแคร์นะว่าฝุ่นทรายมันจะซัดเข้ามา ปลอมปนเข้ามาปนเปื้อนเข้ามาอยู่ในอากาศว่างนานแค่ไหนหรือว่ามันจะมาเป็นสายยาวเพียงใดอากาศว่างไม่เคยแคร์ และถ้ามีจิตเสมอกันกับอากาศ และความรู้สึกของอากาศว่างเนี่ยเหมือนกับตอนนี้มันสามารถรับรู้อากาศรอบด้านได้เนี่ย นะแล้วสังเกตสิว่าอากาศว่างรอบด้านมันแคร์ไหม ที่มีธาตุดินนี้มาปรากฏอยู่ อากาศว่างเนี่ยมันแคร์ไหมที่มีลมหายใจผ่านเข้าผ่านออกในธาตุดินนี้อยู่นะที่มันเป็นธาตุลม อากาศว่างรอบตัว มันแคร์ไหม ที่ตอนนี้ ภายในกาย นะมันมีสุขเวทนาอยู่ แต่สุขเวทนาบางที นะมันสุขแบบเปิดหมด แต่บางทีมันก็มีอะไรปิดๆอยู่นิดนึงตอนที่ความคิดนะมันเข้ามาครอบหัว เนี่ยเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาเนี่ยอากาศว่างรอบด้านมันแคร์หรือไม่แคร์ ว่าที่ตรงนี้ไอ้ที่มันนั่งอยู่เนี่ย มันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ อากาศว่างไม่แคร์ ว่าจะมีใครนั่งอยู่หรือไม่นั่งอยู่จะมีความสุขหรือไม่มีความสุข อากาศว่างนั้น จะมีทีท่าอย่างไรในระยะยาว ก็คือปล่อยให้มันเกิดขึ้น แต่เป็นอากาศว่างที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คืออากาศว่างนั้นมีความรู้ รู้แล้วก็ไม่แคร์